สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกันกับอีกหนึ่งคลิปนะคะจากช่อง Emily Me ช่องที่จะนำสาระดีๆที่ทำให้คุณได้เรียนรู้และทำความรู้จักกับตัวเองให้มากขึ้น วันนี้นะคะก็มาพบกับตอนที่ 6 จากซีรีส์สิ่งที่ทำให้ชาว MBTI ไทป์ต่างๆเกิดความเครียดรวมไปถึงสิ่งที่ทำให้พวกเขาเกิดแรงบันดาลใจ และเนื้อหาในวันนี้นะคะก็จะเกี่ยวข้องกับชาว ENTP น่าสนใจยังไงลองไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ลักษณะทั่วไปของชาว ENTP นะคะ พวกเขามักจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความตรงไปตรงมา และเป็นคนที่มีเหตุผลค่ะ ในบางครั้งนะคะ พวกเขาก็มักจะหลีกเลี่ยงการแสดงออกทางอารมณ์ จนทำให้ถูกมองว่าพวกเขาเป็นคนเย็นชาในบางสถานการณ์ค่ะ ชาว ENTP นะคะ มักจะสนุกกับการได้รับผิดชอบงาน และการทำงานเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย รวมไปถึงการได้ส่งเสริมให้คนรอบข้างของพวกเขาเติบโตอีกด้วยค่ะ ต่อมาเรามาดูกันว่าอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้ชาว ENTP มีแรงบันดาลใจหรือสิ่งที่กระตุ้นให้พวกเขาอยากทำสิ่งต่างๆออกมากันเลยค่ะ สำหรับข้อแรกนะคะนั่นก็คือการคิดเกี่ยวกับอนาคตหรือความเป็นไปได้ต่างๆที่สามารถเกิดขึ้นได้ในอนาคตค่ะ ส่วนข้อ2นะคะก็คือการที่เขาได้ถกหรือพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นต่างๆที่สำคัญหรือแม้แต่ในชีวิตประจำวันทั่วไปค่ะ ส่วนข้อที่3นะคะก็คือการได้แก้ปัญหาที่ซับซ้อนโดยใช้ความคิดสร้างสรรค์หรือแก้ปัญหานั้นอย่างสร้างสรรค์ค่ะ และข้อสุดท้ายที่ขาดไม่ได้สำหรับชาว ENTP เลยนะคะก็คือการได้ออกไปปาร์ตี้หรือการร่วมกิจกรรมใหญ่ๆหรืองานอีเวนต์ใหญ่ๆที่มีคนเยอะๆค่ะ สำหรับหัวข้อต่อไปนะคะเรามาดูกันว่าอะไรที่ทำให้ชาว ENTP เกิดความเครียดหรือสิ่งที่กระตุ้นให้พวกเขาเกิดความเครียดง่ายๆค่ะ สำหรับข้อแรกนะคะก็คือการใช้เวลากับตัวเองมากเกินไปหรือการอยู่ลำพังมากเกินไปค่ะ จะเห็นได้ว่าข้อนี้นะคะหลักๆจะเป็นปัญหาของชาว extrovert ที่มีตัว E เป็นเมนหลัก ข้อต่อมานะคะก็คือการที่พวกเขาต้องโฟกัสหรือการต้องจดจ่ออยู่กับความรู้สึกหรืออารมณ์ของผู้อื่นค่ะ ตัวนี้ก็จะทำให้พวกเขาเกิดความเครียดได้ง่าย ส่วนข้อ3นะคะก็คือความรู้สึกที่พวกเขาต้องถูก จำกัดหรือถูกกำหนดให้ทำตามสเกดูลหรือตารางเวลาค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะก็คือการที่พวกเขามีความเปราะบางหรือมีความอ่อนไหวทางด้านอารมณ์ค่ะ ตัวนี้ก็จะทำให้พวกเขาเกิดความเครียดได้ง่ายอีกด้วยค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ หากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไหนมีคอมเมนต์หรือข้อเสนอแนะอันไหนก็อย่าลืมพิมพ์บอกใต้วิดีโอได้เลยนะคะ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี